ไม่ได้ต้มเหรอไอ
ตัวลม
ใส่ข้าวคั่ว
อ๋อเหรอ
อืมเหนียวเหนียวนี่
เหนียวหอมอร่อย วันนี้คุณพ่อบ้านมีเพื่อนมาทานด้วยนะคะ
ก็ยังไม่คมนั่นแหละ
แหมดูง่าย
แต่ไหม
น่ากินแบบแก้ว
ที่แท้ไหมแต่ว่า ไม่แต่ว่าตามตาผมว่ามันยังไม่คมเลย
หั่นผักเลยไหม
นะ
ว่าหั่นผักเลยไหม
อ้าวมันต้องปาดเชือดคอเลย แจ๊ด
มะขามเจ้า
แต่ต้องดูไอ้นั่นว่ะไอ้เขาเรียกอะไรนะไอ้ตัวตัดอ่ะไอ้ตัวตัว
คม
เหรอ
แหมดูง่าย
อย่างเงี้ยดีเรียบร้อย ไม่เป็นไร ระดับอาจารย์แล้วไม่ต้อง ดูกันแค่นี้ เก้าเออ ตับเต่าขึ้นอยู่เล่มเท้า นา
ต้น
ครับ
ปกติมันจะมาทางนี้นะ
ฮะ
แต่วันนี้มันพลิกนะ
อันนี้เขาเรียกลมหวน อาจารย์
หัวหน้า ปกติมันจะมาทางนี้นะ
มันจากเหนือตอนนี้มันไปปากเกร็ดก่อนเนี่ย ปากเกร็ดบางบัวทองตกแล้ว ฮะอาจารย์ ปากเกร็ดบางบัวทองตกแล้ว ฮะ
ต้องอัดคลิป
มวยต้องอัดคลิปไปเหรอ
อืม
เอาไงอาจารย์ เดี๋ยวผมทำไอ้ต้นปรุงยาสูตรสูตรไอ้ต้นไก่ชนปรุงยาเออ
เออ
เราว่าสูตรเราเนาะอาจารย์เนาะเออ ใครของใครก็ช่างแต่ว่าเราว่าสูตรเรา
แล้วนั่นแหละ
เออ แม่ลูกดก อุ้ย ลมมาทิศ ฮะ เฮ้ยต้องทำไมมันแปลกก็ต้อง ลมมาทิศใต้วะ ใช่ไหมอาจารย์ ลมมาทิศเหนือวะอาจารย์
มันวิปริตนะนี่
พี่ทัศน์เชื่อป่ะ น้ำตกใต้เขื่อนนะตอนเนี้ย ฮะ
ฮะ
พี่ว่าท่วมไหมวะห้าสี่ใกล้เคียงไหม แต่ผมว่าไม่ถึงหรอกไม่ไม่เท่าห้าสี่แต่ผมว่าใกล้เคียง
ผมว่า ไม่ใช่ถ้าตามคำทำนายผมว่าเกินห้าสี่
ว้าย
เราต้องหนีแล้ว
เฮ้ย
มัน คือมันอย่างนี้ต้น ถ้าตามความนายน่ะถ้าถ้าพระมหากษัตริย์
อืม
อยู่ในทศพิราชธรรม
เออ
คืออยู่ใน
อืมในศีลในธรรม
ขนบธรรม เออในศีลธรรม มันจะไม่มีอะไร
เออ
แต่ถ้า
ผิดเพี้ยน
ผิดเพี้ยนจากนั้นปุ๊บคือมันจะวิปริต
เออ กาดำกาขาวนะอาจารย์นะ
เออนั่นแหละ
อืม
คือ เราอยู่ในปริมณฑล
อืม
นู่นไงพี่ครับ หนักด้วยหนักด้วย
เพลงอะไรเพลงอะไร
เอ่อเพลง
แจ้งหน่อยดิ
ทุ่งนางคอยค่ะของพุ่มพวงดวงจันทร์อุ๊ย
โอเคเอาลองเปิดดิ นะ
ไม่ได้คอย
อืม
จะไปหา
ไม่คอยไม่คอยแล้วตอนนี้
ทุ่งนางอ่ะงั้น
จะไปหา
อาจารย์กูไม่คอยแล้วอาจารย์กูไปแล้ว
เปลี่ยน
มะขามเปียกดี เออนะลื่นขึ้น ต้องอีกสักเป๊กนะอาจารย์ <laughs> เอาจริงนะ บางทีกินเนี่ยไม่ได้กินเพื่ออะไรกินบูชาครู อืม อืมเอาให้ครูเขาหน่อย เนี่ยเสียงแห้งเลย ครูเสียงตก เอาครูเอา ครู
เดี๋ยวเดี๋ยว ยังไม่จบตอน
โอเค
อ่า
อัดหรือปิดคะนี่
ครู
มาแล้วครู
เอาเลย ครู
ชิมเรียบร้อยแล้วจ้า
อ่ะ ไม่อันนี้
เวียนเวียนเวียน
อันนี้อันนี้ แทนพ่อปู่
<laughs> ฮอปปู
อืม ไม่ไม่ไม่
<laughs> ฮะ เออเอาเหอะอาจารย์เอาได้
มา เมาเนี่ย
ฮะ
เวียนตอนที่
เอา
เมากัน
หวาน
เมาส์ก็บ้านอยู่
เนี่ย
โอ้โอละโนตะวัน
นี่
ก็มา
จะไป
สาดแสง
ได้การบ้านดิ
ไม่จะไปไหนเหรอฮะ
ใน
ก็มาได้การบ้านเนี่ย
ตะวันสาดแสง
จะเอากี่แอร์บทอ่ะ
เดี๋ยวหลับอย่างเดียวดินี่นี่นี่
ลอยกลาเบื้องบน
แล้วพรุ่งนี้ทำให้
เอื้ออาทรทุกแห่งทุก
มะขามเปียกเอาวางไว้ตรงนั้นนะ เดี๋ยววันนี้จะทำ
หน
เนี่ย
โอ้ดำเน
พี่ทัศน์
ิ
พี่ทัศน์
นเธอสวยเหลือเกินดำเนินของพี่
เชื่อผม ได้เหรอดำเนินเออ อืม คุยแตกว่ะ อืม
เออไม่มีกองเนาะ
เออไม่เป็นไร <laughs> เออ เจออาจารย์เจอน้องร้องเพลงเออศิลปินถือว่าศิลปิน อืม นี่ อืม เอ้ยต้องประเด็นให้มาวะเนี่ย คุยตัวมันแตกก็ต้องไม่สมบูรณ์คุยตัวนั้นไม่สมบูรณ์หรอก
ฮะ ใช่ <laughs> คุยเพราะๆลุงอยู่ไหนก็ไม่รู้
คุย อยู่ไหนอ่ะพิทัศน์เอาไปทิ้งไหนอ่ะ
<laughs> ฮะคุยคุยเสียงอันนี้คุยยี่สิบบาท
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ไม่ถ้าเจอคุยเดี๋ยวซื้อให้เออ
เนี่ยอยู่ลูกวัด
ลุงเปิ้ลมีขุยไม้เพราะๆไม่เหมือนจ้า
คุยกับปีไม่เหมือนกันนะต้องนะ เออ
ไม่เหมือน
ฮะ
ปีเสียงมันสูง
เออ <laughs> เอ้ย
<laughs>
อีอ๋ออีอ๋อ <laughs> อีอ๋อ
อันนี้แหละพอได้อยู่
เออ ต้องอ่ะอันนี้แต่คุยรู้อยู่ เดี๋ยว อืม เออในโลกนี้ เอ้ยเขามีโน้ตด้วยเนาะเพลง อืม ไม่ต้องก็เล่นเปียโนได้นี่
ก่อนจากกัน ขอสัญญา ฝากประทับตึงตรา จนกว่าจะพบกันใหม่ โบกมืออำลา สัญญาด้วยหัวใจ เพราะความรักติดตรึงห่วงใย ด้วยใจผูกพันมั่นคง ด้วยความดี นั้นฝังตรึง จากไปแล้วคำหนึ่ง ตรึงประทับดวงใจ อย่าได้ลืมเลือน สัญญากันไว้อย่างไร ขอให้เรามั่นคงจิตใจ ก้าวไปสรรสร้างความดี เรามาฟังเพลงกันเถอะเนาะ เรณูนคร ที่นี้ฉันมีมนต์ขลัง ได้พบนนนางดังเหมือนต้องมนต์แน่นิ่ง ก็ขยันของมันเปรี้ยว
ทำอะไรอาจารย์ทำอะไร อาจารย์ไปทำอะไรครับ ไอตัวดำเป็นไงต้อง
คะ
ตัวดำเป็นไงลูก
ตัวดำคือ
ไอตัวเนี้ย
อ๋อเสียงมันเป็นแบบเสียงทุ้ม
ตัวนั้นเสียงแตกอ่ะ
ใช่แต่ว่าต้องเสียงนี้มัน
ของต้องตัวนั้นมันเสียงแตกอ่ะ
เสียงนี้มันขึ้นสูงไม่ได้ไงนี่ลองดูนะ
ลองดูสิ มันเพราะอะไร เพราะ เพราะสิเพราะนุ่งสิ้นใหม่เลย
อืม
เสียงแตกเหมือนกันแตกแตก อืม อืมเสียงมันแตกว่ะ อืม อืม ได้ อืม อืม
อันยังอันยัง
แล้วแล้วไม่ไม่เสียง
บ่ไปพินใน ภาคเหนือ
มี request ท่าฉลอม อืมแว่นมัวมัว
อ่ะเราสิ อืมถ้าจะร้องเออ ทำไมเสียงแตกวะ
ฮะอ๋อต้องเป่า
ทำไมมันเสียงแตก
ต้องเป่าเสียงไม่ถึงเอง <laughs> ต้องต้องเป่าเสียงไม่ถึงเองมันเป็นสูง
ฮะ อ๋อถ้าถึงไม่แตกเหรอ
เดี๋ยวลองดูนะ
ใช่ไหมอาจารย์
จะลองเป่าให้ถึงเอาใหม่นะ
จะร้อง บอกรักพยอมยามยา
มาฝา
เออฮะ
ก แม่คุณคนใจคนแย่ รับของฝากจากพี่ได้ไหม
อืม
ข้าฉลา
เออ เออก็ได้แล้วเนี่ย
จะ มา ฝาก แม่คุณคนใจคนแย่ รับของฝากจากพี่ได้ ไหม
เออเอ้ยคุยนี่ดีว่ะ เออ อย่าให้แตกอย่าให้แตกเลยนะ เออ เออ อมตะนะอาจารย์นะเสียงแคนเสียงคุยเสมอกันนะ สุดยอดนะ เออ ผู้หญิงบ้านเนี่ยกูต้องไปให้ได้นะ <laughs> โอ้กินกับอาจารย์วันนี้กินเยอะนะเนี่ยแข็งเลย ว่าจะเหลือไว้สักแบนเลย
พี่
นี่ไงนี่
อยู่ไกลถึงท่าฉลอม
ถ้าฉลาม
แต่พี่ไม่ตรอมเพราะรัก
จาน
พยอม
พยายาม
จาน
ยามยา
ยำยา
อืมเฮ้ย
ก
นี่นี่
เมานี่นี่
ออกทะเล
อะไร
เมาแล้วนี่
จะหา ปลา
เอาเมาก็นอนบ้านนี้นี่
มาฝา
ไปนอนมาแล้วนี่
ก
ฮะ
ไปนอนในห้องมาแล้วนี่
แม่คุณขวัญใจ
ก็นอนในครัวก็ได้ไม่เป็นไรแม่งเออ
คนยาก รับของฝากจากพี่ได้ไหม
เมียไม่ปล่อยให้ตายหรอกไอ้ต้องไม่ปล่อยให้ตาย
ยุงกัด
มีมีมุ้งอยู่มีมุ้งครอบอยู่
ไม่ใช่ไปนอนในห้องมาแล้ว
โปรดเมตตารักพี่สักนิด
นี่พี่ต๊อกพี่ทัศน์ พี่ทัศน์ ผมมีลำโพงอยู่
พี่มอบชีวิต
เอาไว้ เอาไว้ฟังเพลงเก่าๆกัน
อุทิศ ให้สาวมหา
เอาติด เอาติดบ้านอาจารย์ได้ไหมไอ้สองข้างเนี่ย
ชัย
ฟังเบาๆกัน
แบกความรักข้ามทะเล
สบายๆ นะ เราถือว่าเราชิวๆเนาะอาจารย์เนาะ
มาให้ ฝ่าลม
อยู่กันอีกคนละสิบปีก็ถือว่าฮะอาจารย์
และคลื่นเท่าไร รักจึงได้
ฮะ
ฟัง
ว่าย
อาจารย์
ผม
น้ำข้ามม
อยู่อีกคนละสิบปีก็ถือว่ากำไรไห
บอ
า
ม
เรื่องฟังเพลง
ท่า
ฮะ
ฉลอม
ผมฟังตึ้งตึ้งก็ได้
กับ
อย่าไปคิดเยอะนะ
มหา ชัย
ไม่ได้คิดมาก
เออ
ฟัง
อยู่
จะคิด
ตึ้งตึ้งก็ได้
ทำไม
อยู่กันอีกคนละสิบปีเนี่ยก็ถือว่าเก่งอะนะ
ว่าไกล
ฟังติ้วติ้วก็ได้
เชื่อมความรักไว้ดีกว่
<laughs>
ฟังเมียร้องก็ได้
า
เออ
บอกเพียงสักคำว่าไม่รักจะหักใจลา
ไม่รักจะหักเจ รา
มากไอ้กูต้องติดไอ้เนี่ย
ซ่อนตัวตามประสา
เขาเรียกว่าดีวีดีเลยนะไอ้วิดีโอ <laughs> เออ
คาราโอเกะคาราโอเกะ เร
บอกเพียงสักคำ
ื่องทะเล นั้นพี่พอรู
ขยับโต๊ะขยับโต๊ะมานิดนึงนะอาจารย์นะ
้
แต่เรื่องเจ้าชู
แต่เรื่องเจ้าชู้ไม่รู้จะทำ
้พี่รู้ทำฉันได
ฉันใด
้
ยังทะเล
นี่
พอ
เธอ
คะเน
แม่อาจารย์ให้ผมเนี่ย
ดูได้
รู้ได้
แต่ความรักเกินควรใคร
แต่ยังก็คืนโดนให้
ลึกเท่าไหรไม่ร
หรือเท่าไรไม่รู้ยังถึง
ู้ยังถึง
เออ <laughs> เนี่ยเอาประเภทนี้เออ ไม่เคยเจออะไรนี่แหละ ไม่เอา ไม่ไปไหนกูจะนอนพักผ่อนก็ว่าพักผ่อน <laughs> เอ้าอาจารย์ พวกนี้มันต่างกับเรานะ เออ ม้ามันแข่งตลอดมันก็ต่างกับม้าไม่เคยวิ่งนะมันไม่เหมือนกันนะ รู้ป่ะ เป่า เป่าคุยต้องใช้สมาธินะ คุยกูว่ามันแตกตรงไหนไม่รู้ เสียงมันมีแตกเลย
มันได้ใจกว่า
ฮะ ต้องบอกแคนได้ไหม เอาแคนได้ไหมว่าเอาแคนดีกว่า
ได้
นะ
ได้
ต้องอะไร เออ เก่ง นี่
ยามเช้ายามเช้า
เฮ้ยแคนนะแคนได้ไหมแคน
ได
บันทึกไหมนี่
้ค่ะ
แคนแคนมีว่า
แม่
มีไม่แคนมันแตกแล้ว
แม่บันทึกไหม
หืม
บันทึกไหม
บันทึก
นะ
<laughs> บันทึกอยู่จ้า
มันต้องปรับปรุงบ้างต้องดูต้องบางทีต้องดู
อือหือ ต้องเป็นขลุ่ยเพราะๆใช่ไหม
อืม
ไม่
เออมีเพลงอะไรเอาดูสักเพลงดิ เอาเพลงเอกเพลงอีกเพลงเอาเพลงอีกสักเพลงเดี๋ยวพี่เติมไปแล้ว
พี่นี้ยังรักเธอไม่คลาย
อาจารย์กูปิ้นแล้วน่ะ ว้าอาจารย์กูปิ้นวันนี้กูผู้ที่ทำงานอาจารย์
เออ
หืม
เอาเพลงเอาเพลงเพลงเพลงไปแล้ว
พรุ่งนี้ทำงานอยู่พรุ่งนี้ทำงานอยู่
ผู้ที่ทำงาน
เพลงอะไรดีเพลงไทยๆใช่ไหมคะ
หลับแล้วก็ไปทำงาน
อย่าบอกไอ้ข้างคาวกินกล้วยนะไม่เอา
เอากินกล้วย
เดี๋ยวเพลงเขาขึ้นด้วยนะ
หืม
เสียงสูงนะ
เออ นารมในเรนู
เลนูนค
เล่น
นค
ร
ร
ที่นี้ช่างมีมีนต์
ม มนต์คลัง
อ่าใช่ใช่ใช่โอเคโอเคเอา
ขลัง นี่นะ
เอาเลยเอาเลย
มนต์คลัง
เออได้ก็ได้เลย
เอาแล้วนี่ นี่มันข้างบ้านเฮานี่
อืมโอ้ยนี่มันได้โน้ตได้เลย
เราแน่ เออลองลอง
นี่เก่งว่ะโอ้ได้เต็มร้อยเลยนะเพลงเนี้ย
เต็มร้อย
นะอาจารย์ เพลงนี้ได้เต็มร้อยเลยนะผมเช็คแล้วเนี่ยเต็มร้อย
ตัวนี้ก็ตัวใครตัวมัน
ไม่ไม่ไม่มีเพี้ยนเลยนะ
อื
ไม่เพี้ยนเลยนะ
ฮะ
ม
แล้วต้อง
ตัวใคร
มันเริ่มมันเริ่มเสียง
ตัวใคร
basic เหรอ
มันเริ่มเข้าที่แล้ว
แล้วต้อง
<laughs> คะ
ตัวใครตัวมันนะ
เพลงนี้ basic เหรอ
อ๋อเป่าหลายรอบ <laughs> เสียงมันเริ่มเข้า
ฮะ
ไม่ใช่
ที่
basic ว่ะ
ตัวใครตัวมันนะ
เบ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 
ปีไปรับแล้วนู่น
ไปหลับเลยจ้าเดี๋ยวจะเข้าเหมือนกันเดี๋ยวจะเข้าเหมือนกันยุงมาแล้ว
ไปอาจารย์ไป ไปไปไปอาจารย์ไป
วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะราตรีสวัสดิ์นะคะสวัสดีค่ะ
ต้องเคลียร์ด้วยนะ เออเดี๋ยวเดี๋ยว มา ค่ะ มะขามเปียก
สวัสดีค่ะ
มะขามเปียก
คนนี้ก็จะไปนอนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
พวกนี้สูตรบำรุงนะมะขามเปียกนะ
<laughs> วันนี้ก็จะไปนอนแล้วนะคะ
อาจารย์เดินดีๆเด้อ
เนี่ย
โอเค